ค่ะตอนนี้อยู่ที่หน้า204นะก็เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ ธรรมเนียมปฏิบัติในงานเลี้ยงรับรอง มีเราเรียกย่อๆว่างานเลี้ยงนะคะ宴会宴会上的规矩ก็แปลว่า ธรรมเนียมปฏิบัตินะคะในงานเลี้ยงรับรอง ไมเคิลถามว่า中国人在宴会上的规矩啊对不起ไม่ได้ถามเป็นการพูดเฉยๆไมเคิลพูดว่า中国人在宴会上的规矩可多了ไมเคิลก็พูดว่าทั้งสองคนนี้เป็นชาวต่างชาตินะไมเคิลกับไอเต๋อขวา中国人น่ะ ในงานเลี้ยงรับรองของชาวจีนน่ะมีธรรมเนียมปฏิบัติเยอะมากเลย ไอเต๋อขวา问都有什么规矩都有什么规矩规矩คือธรรมเนียมปฏิบัติหรือกฎระเบียบนะคะ都有什么规矩มีความหมายว่ามีอะไรบ้างนะคะก็คือโตในที่คือทั้งหมดทั้งหมดมีอะไรบ้าง ไมเคิลก็เล่าให้ฟังว่าก่อนอื่นนะ ต้องเชิญแขก นะคะที่สำคัญแล้วก็เหล่าซือแล้วก็ผู้นำบริษัทหรือผู้นำหน่วยงานแล้วก็ผู้อาวุโสผู้ที่มีอายุมากนะคะผู้อาวุโสเนี่ยนั่ง ที่นั่งพิเศษที่นั่ง VIP ภาษาจีนก็ใช้คำว่า首先要请重要的客人、老师、领导和长辈坐上座。爱德华说这是应该的นะ应该的ก็มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ这是应该的ไมเคิลบอกว่า还有ยังมีอีกนะ上菜时上菜时ก็คือเวลาที่เสิร์ฟอาหาร如果是鱼的话如果是什么什么的话อย่างนี้แปลว่าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ถ้าหากว่าเป็นปลานะ如果是鱼的话ถ้าเสิร์ฟปลาน่ะ鱼头鱼头คือหัวปลา要对着上座หัวปลาเนี่ยจะต้องหันไปทางไหน หันไปทางที่นั่งของแขก VIP นะคะ要对着上座上座คือที่นั่ง VIP 让重要的人重要的客人先吃第一口让重要的客人重要สำคัญ让重要的客人คือให้แขกที่สำคัญ ทานคำแรก吃คือทานหรือกินนะคะกินคำแรก ก็คือเป็นคนคีบอาหารเป็นคนแรกนั่นเองนะ喝酒的时候喝酒的时候ก็คือตอนดื่มเหล้านะช่วงที่ดื่มเหล้า大家都要先给他敬酒นะทุกคนเนี่ยจะต้องมา敬酒กับผู้ที่เป็นบุคคลสำคัญในงานก่อนหรือแขกสำคัญในงานก่อนคำว่าจิ้งเจียวก็คือเอาเหล้ามาคารวะคือคารวะด้วยสุราคารวะด้วยเหล้านะคะภาษาจีนเรียกว่าจิ้งเจียวก็คือถือแก้วเหล้าแล้วก็หันไปทางนี้หรือเดินไปหาเขาหาแขกที่สำคัญที่สุดแล้วก็ ไปอวยพรหรือขอพรจากเขานะคะเซียนเรียกว่าก่อนนะคะ 爱德华说上次我参加了一个中国朋友的婚礼。上次คือคราวที่แล้วหรือครั้งที่แล้วครั้งก่อน我参加了ฉันได้ไปเข้าร่วมพิธีแต่งงานของเพื่อนชาวจีนคนหนึ่ง婚礼就是พิธีแต่งงาน大家都让我先吃大家都让我先吃爱德华บอกว่าใครๆก็ให้ฉันกินก่อนอ่ะ是不是也把我看成重要的客人了是不是ใช่หรือไม่ใช่也把我看成重要的客人了พวกเขาก็เห็นฉันเนี่ยมองฉันเป็น重要的客人แขกสำคัญแล้วใช่หรือไม่ใช่麦克说是ใช่要是你到中国人家里去做客เนื่องจากไมเคิลกับไอเตอร์ขวา是外国人เป็นคนต่างชาตินะคะไมเคิลบอกใช่แล้วถ้าหากว่าคุณอ่ะไปเป็นแขกในบ้านของชาวจีนนะคะในบ้านชาวจีน去做客ว่าไปเป็นแขก他们就会准备好多菜他们ในที่นี้是中国人พวกคนจีนเนี่ยเขาก็จะ准备好多菜ก็จะเตรียมอาหารให้เยอะมากเลย好多ในที่หมายถึงตั้งมากมายนะคะ好多菜จะเตรียมอาหารให้มากมายใช่ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าผักแต่แปลว่าอาหารก็คือเมนูอาหารนะคะ让你怎么吃让你怎么也吃不完ก็คือทำให้คุณเนี่ยกินยังไงก็กินไม่หมด吃不完就是กินไม่หมด给你敬酒的时候นะชาวจีนก็ต้องมีธรรมเนียม敬酒แม้กระทั่งเชิญไปเป็นแขกที่บ้านก็จะ敬酒给你敬酒的时候一定要干杯一定要干杯ในที่นี้ก็คือจะต้องดื่มให้มันหมดแก้วนะคะดื่มให้มันเกลี้ยง把杯子里的酒一口喝完啊一口喝光ถ้า喝完แปลว่าดื่มหมดแต่喝光มีความหมายว่าดื่มให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือไม่ได้หยดเดียวนะ喝光光ตัวนี้นอกจากจะแปลว่าแสงยังแปลว่าเกลี้ยงไม่มีเหลือก็ได้นะคะเราเคยเรียนคำว่าเฉียน花光了ก็คือเงินใช้จนหมดเกลี้ยงแล้ว一口喝光ก็คือจะต้องดื่มให้หมดภายในดื่มให้เกลี้ยงในหนึ่งคำนะคะให้ดื่มทีเดียวหมดที่ในหนังจีนก็จะบอกว่าดื่มให้หมดจอกดื่มจนเกลี้ยงจอกนั่นเองไอ้เต๋อหวาชัวแล้วถ้าหากว่าดื่มเหล้าไม่เป็นล่ะ怎么办呢？要是不会喝酒怎么办呢？ทำยังไงดีล่ะไมเคิลบอกอ้อ那也没关系ไม่เป็นไรอ่ะ他们会说พวกเขาจะพูดว่า感情有茶当酒你用茶代替就行了ในความหมายนี้ก็จะหมายความว่าหกคำนี้นะคะก็จะหมายความว่ามีความรู้สึกผูกพันต่อกันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันใช้น้ำชาแทนเหล้าก็ได้ชาตั้งเจียว คำว่าตั้งตัวนี้ก็มีความหมายว่าใต้ที่มีความหมายว่าแทนนะใช้แทน你用茶代替就行了就行了ก็คือก็ใช้ได้แล้วนะคะ你怎么知道的这么多啊你怎么知道的这么多啊ทำไมคุณรู้เยอะขนาดนี้ล่ะ นะก็คือไมเคิลบอกอ้าวก็ฉันเป็นจงกัวทงมา ก็ใช้เป็นจงกัวทงไงล่ะจงกัวทงคือผู้รอบรู้เกี่ยวกับจีนนะคะผู้เชี่ยวชาญ expert เกี่ยวกับจีนนะคะมาตัวนี้คำช่วยหางเสียงตัวนี้ใช้ในเชิงยืนยันก็นี่ไงนี่ฉันเป็นจงกัวทงไงล่ะ当然知道的比你多了当然ก็ต้องรู้มากกว่าคุณ เยอะกว่ามากอยู่แล้ว当然มีความว่าต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วนะคะจะสังเกตเห็นดูว่าตรงนี้อ่านว่าตั้งแต่ตรงนี้อ่านว่าตั้งนะคะ ไอ้เต๋อหัวบอก โมอีกแล้วนะฮ่าฮ่า又吹起来了吹就是吹牛的吹吹牛เป็นสำนวนที่แปลว่า โมนะคะ起来起来มีความหมายว่าเริ่ม又吹起来了มีความหมายว่าเริ่มโม้อีกแล้วฮ่าฮ่าก็เป็นแทนเสียงหัวเราะนะคะฮ่าฮ่านะ现在同学们有什么要提问吗มีอะไรจะถามไหมคะ
没有啊。
มีตรงไหนที่เร็วไปจดไม่ทันไหม มีไหมคะ มีตรงไหนที่ต้องการให้อธิบายเพิ่มเติมไหมคะ都可以提出来。
ไม่มีครับ